สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาว RO ทุกท่านนะครับวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนนะครับมาดูจุดฟาร์มของ map Comodo นะครับที่ใกล้จะเข้าบ้านเราแล้วนั่นเองครับถ้าพร้อมแล้วนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับผมและเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ P2Win TOPUP ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว 24 ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน P2Win TOPUP ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
โอเคครับผมก็ต้องขอแจ้งให้ทราบแบบเดิมนะครับว่าคลิปที่ผมกำลังจะพาเพื่อนไปดูต่างๆเนี่ยก็เป็นข้อมูลจากเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันเท่านั้นนะครับเข้า global มาอาจจะมีการปรับเปลี่ยนได้นะครับยังไงก็เช็คดูอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะหลังจากที่เราได้ดูคลิปไปแล้วนะครับว่าข้อมูล monster ใน map Comodo เนี่ยมีตัวอะไรบ้างการ์ด drop อะไรยังไงมีแปลนมี mini boss อะไรบ้างแล้วนะครับรวมถึงดู EXP ไปแล้วใน stream ที่ผมได้ stream ไปก่อนหน้านี้นะครับผมก็ดูหมดแล้วเนาะว่า EXP ตัวไหนเนี่ยมันได้ดีบ้างนะครับผมซึ่งวันนี้เราจะมาพูดถึงจุดฟาร์มแล้วกันนะครับซึ่งใน map Comodo เนี่ยนะครับ patch ตัวนี้เข้ามาเนี่ย monster มันไม่ได้เพิ่มเยอะมากครับตัวที่ให้ EXP เยอะๆเนี่ยมันก็จะมีเพิ่มมาแค่แบบว่า 3-4 ตัวเท่านั้นเองนะครับอย่างแบบพวกตัว Mega Lich หรืออะไรพวกนี้นะครับผมที่มันเพิ่มเข้ามานะครับแต่ว่าตัวที่ให้ EXP ดีที่สุดและยืนกันเป็นกองแบบว่าแน่นๆเลยนะครับก็คือเจ้าตัว Alligator ครับตัวนี้จะเป็นตัวที่ทุกคนมาเน้นการเก็บ EXP มากๆนะครับตัวนี้เป็นตัวแบบตัวจบเลยนะเลเวลของเขาเนี่ยจะอยู่ที่121นะครับเป็นขนาดกลางนะครับธาตุน้ำเผ่าสัตว์นะครับผมซึ่งคุณสามารถใส่พวกการ์ดเหมืองการ์ดกอบบินการ์ดค้างคาวแดงมาฟาร์มได้เลยนะครับเลือดของเขาเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ2 ล้าน 4นะถ้าเทียบกับ monster ใน patch อัลเดบารันแล้วก็ใกล้เคียงกับตัวชีเป็ดนะครับใกล้เคียงกับชีเป็ดนะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆสังเกตนะใครที่ได้ฟาร์มใน patch อัลเดบารันแล้วเนี่ยก็จะรู้ว่า monster ที่ให้ EXP เยอะอย่างพวกชีเป็ดไทม์การเดียนโจ๊กเกอร์อะไรเงี้ยครับส่วนใหญ่แล้วมันก็จะยืนห่างๆกันเวลาเราแบบใช้ skill ยิงไกลเราก็จะยิงได้ทีละ3ตัวบ้าง4ตัวบ้างอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแบบรอบๆตัวเราแต่สำหรับเจ้าตัว Alligator นะครับผมจุดฟาร์มของเขาเนี่ยคือต้องบอกว่าสุดยอดมากๆนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูจุดฟาร์มแบบ basic ของเขาก่อนนะครับ basic ของเขาเนี่ยจะยืนกัน5ตัวแบบนี้ครับ ทุกจุดที่มี Alligator เนี่ยคือจะเป็นจุดที่มี5ตัวแบบนี้นะสังเกตไหมฮะนี่5ตัวนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูจุดอื่นอีกนะครับว่า5ตัวจริงไหม อย่างตรงนี้ที่มีพระฟาร์มอยู่นะครับตรงนี้ก็5ตัวนะครับมันจะเกิด1 2แล้วก็ตรงนี้3ตัวเห็นไหมครับ ข้างในเนี้ย3ตัวนะนี่ก็จะเป็นจุด5ตัวคือทุกจุดเนี่ยจะเป็น5ตัวหมดนะครับ นี่ตรงนี้ก็5ตัวนะครับถ้าเราฆ่ามันปุ๊บเนี่ยมันก็จะเกิดมารวมกันครับผม เดี๋ยวผมลองฆ่าให้ดูนะจุดนี้ ปึ๊บ ลองดูนะครับ ปึ๊บเดี๋ยวเราฆ่าตัวนี้ก่อน เห็นไหมครับผมว่าจุดหนึ่งเนี่ยมันก็จะได้เกิดมาพร้อมๆกัน5ตัวเลยใกล้ๆกันแบบนี้เลยนะครับซึ่งนี่คือตัวที่ให้ EXP เยอะที่สุดครับใน patch นี้นะโอเคส่วนใหญ่แล้วก็จะอยู่ทางเกาะด้านบนตรงนี้ครับผมเลข8เลข9นะครับนี่มีพระฟาร์มอยู่ตรงนี้ก็กอง5ตัวนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูจุดที่ดีที่สุดนะครับ เดินลงมาก่อนนะครับตรงนี้ เดินชิวๆมาก่อนอันนี้ก็จะเป็นจุดแบบทั่วๆไปที่ทุกคนจะมาฟาร์มกันได้อยู่แล้วนะครับจุด5ตัวเนี่ยทุกคนเลือกฟาร์มได้เลยเนี่ยพ่อค้าก็ฟาร์มนะครับจุด5ตัวตรงนี้5ตัวหมดนะครับ เดินมาอีกนิดนึงนะครับ จะเจอนะเดี๋ยวเดินไปด้านนี้ก่อนเดินไปด้านนี้ก่อนเดินไปด้านขวาก่อนนะครับส่วนไอ้พวกตัวที่เป็นแบบ Groove หรือว่าพวกไอ้นกเพนกวินตรงนี้ครับผมเราจะไม่ได้ตีมันนะครับไม่ได้ตีมันเป็นหลักนะครับเพราะว่า EXP ที่ให้ต่อตัวเนี่ยมันจะให้ไม่ได้เยอะมากนะครับเนี่ยอย่างตรงนี้ก็จะเป็นจุด5ตัวนะครับผม โอเคผมเดินผิดทางแล้วมาฝั่งนี้ก่อน นะเดี๋ยวผมจะพาไปดูจุดที่ดีที่สุดด้วยนะครับว่าตรงไหนคือจุดที่ดีที่สุดนะครับ โอเคเดี๋ยวขอวิ่งเลยแล้วกันนะจะได้ไม่งงปึ๊บ มาประมาณเลข6ก่อน ประมาณเลข6ก่อนนะครับ ตรงแอ่งน้ำตรงนี้นะครับเห็นแอ่งน้ำเล็กๆนี้ไหมครับตรงนี้ก็จะมี5ตัวเหมือนกันนะครับ เนี่ยจะเป็น5ตัวที่ยืนอยู่ในหลืบนี้เลยนะเวลาเกิดเนี่ยมันจะเกิดในหลืบนี้พร้อมกันหมดนะครับอันนี้ก็เป็นจุดที่โอเคสามารถฟาร์มได้นะครับ ไล่มาครับผม ลงมาจากไอเกาะด้านบนตรงนี้นะครับด้านขวาเนี่ยครับก็จะมีจุดฟาร์มเนี่ยเห็นไหมครับตรงนี้เนี่ยจะผสมอยู่กับนกนะครับตรงนี้เป็นจุดอีกหนึ่งจุดที่ค่อนข้างดีครับเวลาเราเอาด้วงออกมานะครับแล้วให้ด้วงดึงนะ ดูนะครับ เนี่ยครับมันจะมีพวกนกเนี่ยวิ่งเข้ามาด้วยนะครับก็จะเป็นจระเข้5แล้วก็ดึงนกเข้ามาได้อีกหลายตัวนะเดินลงมาอีกนิดนึงครับก็จะมีจุดตรงนี้5ตัวครับ พ่วงกับนกนะตรงนี้เนี่ยบางคนก็อาจจะใช้พวก skill ของ Ranger ที่เป็นคล้ายๆกับตัว Sharp Shooting อะครับมายิงตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ โอเคแต่ว่าจุดที่ผมมองว่าดีที่สุดสำหรับ map นี้เลยนะ map นี้ที่ดีที่สุดเลยนะครับคือจุดที่อยู่เลข2กับเลข1นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจุดเลข2กับเลข1เนี่ยเป็นยังไง2จุดนี้ผมมองว่าดีมากๆนะครับเพราะว่ามันจะได้ตัวแถมเยอะครับนี่คือจุดเลข2นะครับเลข2เนี่ยคุณจะสังเกตว่ามันจะมีเจ้าตัว Alligator เนี่ยทั้งหมด5ตัวนะครับถ้าเพื่อนๆลองดูดีๆนะครับก็จะมีตรงนี้1ตัวนะครับ2ตัว3ตัว4ตัวแล้วก็5ตัวนะครับ เวลาเราฟาร์มนะครับตรงนี้จะเหมาะกับพวกอาชีพที่เป็น skill หมู่อย่างเช่น Warlock Archbishop หรือพ่อค้าตั้งป้อมอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับเวลาเราฟาร์มเนาะเราก็จะใช้ด้วงในการดึงเข้ามานะครับ ดึงเข้ามาตรงนี้เห็นไหมครับผมว่าเราจะได้จำนวนของเจ้าตัว Groove แถมเข้ามาเยอะมากๆนะครับคือตัว Groove เนี่ย EXP ต่อตัวมันอาจจะได้แค่ประมาณ 7,000 สำหรับตัวละครตัวนี้ที่ได้โบนัสนะฮะแต่ว่าตัว Alligator ได้ 23,000 ใช่ไหม แต่ว่าไอตัว Groove เนี่ยมันมีเยอะมากครับตรงเนี้ย ถ้าเราดึงกันได้ตลอดมีด้วงดึงตลอดเนี่ยครับ EXP ที่แถมจาก Groove เนี่ยมันก็ได้เยอะมากๆครับ ก็จะฟาร์มในลักษณะประมาณนี้ อันนี้คือ 1 จุดที่ผมมองว่าดีมากๆนะครับของตัว patch Comodo นะครับก็จะอยู่ตรงด้านเกือบๆถึงเลข2อ่ะ นะถ้าเถิบมาอีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราเดินไปดูกันนิดนึงครับ เกือบตายนะตัวนี้ <laughs> เกือบตายนะครับอ่ะเดินมาตรงนี้ครับอ่ะอันนี้คือจุดเลข1ที่เป็นอีกหนึ่งจุดที่ผมมองว่าเป็น the best นะครับของการฟาร์มใน patch นี้เลยนะครับจุดนี้เนี่ยก็คือจะเป็นจุดที่มีเจ้าตัว Alligator นะครับ5ตัวแล้วก็ผสมกับ Groove นะแล้วก็แอบดึงเจ้านกมาได้ด้วยนะครับมันจะดึงได้แบบว่าโคตรเยอะมากๆเลยครับ ลองนึกสภาพกรณีที่ใครสามารถที่จะ one hit ตรงนี้ได้นะครับ มันจะแบบว่าเข้ามาปุ๊บตายเข้ามาปุ๊บตายแล้วก็ดึงนกดึงกิ้งก่าเข้ามารัวๆตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดเลข1นั่นเองนะครับอ่ะตัวอื่นผมจะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับเพราะว่า อย่างเช่นตัวนี้ครับอย่างเช่นตัวนี้ EXP มันให้เยอะเหมือนกันแต่มันก็พอๆกับจระเข้แต่ว่าจุดที่เขายืนเนี่ยเขาจะยืนกันแบบ3ตัว2ตัวอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งเทียบกับจระเข้ที่ทุกจุดยืน5ตัวแน่นอน basic นะครับไอ้นี่เลยเป็นตัวที่แบบว่าให้ EXP ดีที่สุดทุกคนจะมากองกันแบบนี้นะครับสำหรับการฟาร์ม EXP นั่นเองครับโอเคครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับจุดฟาร์มใน map Comodo นะคือมันอาจจะดูสั้นๆนิดนึงนะว่าเอ้ยทำไมแนะนำแค่ตัวนี้เพราะว่าไปดูมาทุกตัวแล้วเนี่ยตัวนี้จะเป็นตัวที่ให้ EXP ดีมากๆแล้วก็จุดดีที่สุดแล้วนะครับใน Comodo นั่นเองนะครับผมโอเคครับก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆชาว RO เนาะเตรียมตัวก่อนเจ้า patch Comodo เข้าส่วนถามว่าเข้าวันไหนนะครับก็เดี๋ยวรอติดตามทาง Official นะครับจะมาประกาศอีกทีนึงว่าเจ้า patch Comodo เนี่ยจะเข้าตอนไหนนั่นเองนะครับแล้วเข้า Global มาอย่าลืมเช็คด้วยนะครับว่าจุดที่ผมแนะนำไปเนี่ยมันเหมือนกับไต้หวันหรือเปล่านั่นเองครับสุดท้ายนี้นะครับยังไงฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับไปก่อนครับเจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับ